สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอปลาทูราดพริกสามรสครับ ปลาทูสดควักไส้และเหงือกออก ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ คลุกด้วยแป้งมันให้ทั่วทั้งสองด้านครับ เสร็จแล้วนำไปทอดจนสุก พักรอไว้ครับ จากนั้นเราก็มาทำน้ำราดครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมันเล็กน้อยครับ ใส่กระเทียมลงไปผัด ผัดสักพักพอหอมก็ตามด้วยรากผักชีสับครับ ใส่พริกขี้หนู และพริกชี้ฟ้าสับให้ละเอียดพอประมาณครับ ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมะขามเปียก รอให้เดือด ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ คนจนน้ำตาลมะพร้าวละลาย ปรุงรสด้วยน้ำปลา และน้ำมันหอยครับ เคี่ยวต่อไปจนข้นพอประมาณ ชิมรสให้ได้ตามต้องการครับ เติมผักชีซอย น้ำราดพริกสามรสเรียบร้อย นำไปราดบนตัวปลาที่เตรียมไว้ได้เลยครับ โรยผักชีอีกนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ